เอาละครับกลับเข้าสู่รายการศักดิ์สิทธิ์แดนสยามยังอยู่กับผมครับหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนน่ารักป๊อปนิธิโรจน์และก็อาจารย์เอกกูรูสยามนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
นะ
แหมถ้าช่วงตะกี้ใครฟังเราไม่ทันในเรื่องของการสวดมนต์
ครับ
หรือสงสัยเนี่ยนะเอ๊ะฟังแล้วมันตังหงิดตังหงิดสงสัยเว้ยพูดเร็วเหลือเกินสวดมนต์กันยาวเหมือนกับทำพิธีกรรมอะไรกันสองคนนะ
ครับ สด งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันอยู่สองคนหรือเปล่า
โทรมาสอบถามกันได้ฮะในรายการแล้วก็เราก็จะได้อธิบายให้ฟังเราย้อนได้นะตรงนี้เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ซึ่งอยากให้ทุกท่านได้ไปเป็นสาระ
ใช่ ครับ
ในการที่จะสามารถเนี่ยสวดมนต์ได้ถือว่าเป็นบุญของพวกเราด้วย
ใช่ใช่
นะครับให้ทุกท่านรู้จักการสวดมนต์ไหว้พระอันนี้เป็นพื้นฐานแรกสำหรับการที่จะทำจิตใจให้สงบแล้วเกิดความศักดิ์สิทธิ์ความขลังอะไรมันจะตามมาทั้งหมดเลยล่ะ
ครับ
ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องรายการเราเน้นอยู่แล้วศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนสยามเนี่ย
ถูกต้อง
อย่างแรกในของที่ไม่ต้องเสียสตังค์เลยเนี่ย
นั่นก็คือบทการสวดมนต์เนี่ย
ที่เราตั้งใจให้กันเนี่ยคือการสวดมนต์ใครอยากได้บทสวดมนต์อะไรที่เป็นพิเศษนี่มันสั้นๆง่ายๆเดี๋ยวเผื่อนึกได้บอกเลย
ลองถามมาก่อน ใช่
นะครับเพราะว่าคาถาโบราณเขาก็สอนกันอย่างนี้แหละ
ครับ
นะครับก็คือบอกปากเปล่าเนี่ยก็จำได้เลยไม่ได้ยากอะไรผมยังจำได้เลยฉะนั้นทุกท่านก็ต้องจำได้
อื ม
นะครับจริงๆเป็นเรื่องจริงนะป๊อป
ครับ
คาถาบางบทเนี่ยไม่ได้ท่องนานแล้วแต่ว่านึกขึ้นมาเดี๋ยวก็ได้
แต่พอนึกถึงก็มา
มานะครับผมฉะนั้นเนี่ยทุกท่านใครอยากได้ของดีของวิเศษ
นะครับ นะฮะ ครับ
วัตถุมงคลต่างๆของเราก็มีคาถานะป๊อป
ใช่
คาถานี่มันเหมือนกุญแจ
อืม
เข้าใจไหมถ้าเรามีรถแต่เราไม่มีกุญแจจะขับยังไงล่ะ
สตาร์ทไม่ได้ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยคาถาสำคัญอย่างเช่นวัตถุมงคลของเราทั้งกำไลแล้วก็พระปิตาเล็กเนี่ยคาถาเดียวกันคือณโสทายะ
อืม ครับ
ณ
ถ้าบูชาไปแล้วนะณโสทายะ
โสทายะ นะครับ4ตัวเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับและในส่วนของการใช้เนี่ยเขาสวดมนต์ไหว้พระมาก่อนอาราธนาวัตถุมงคลเข้าไว้ในตัวเราแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เราบอกกล่าวใช้เป็นยังไงก็ว่าคาถาไว้ก่อนแล้วอธิษฐานให้สำเร็จนะครับผม
อื ม ครับผม
ก็สำหรับ วัตถุมงคลนับแต่อดีตเนี่ยก็มีหลายอย่างวันนี้เราอยากจะนำเสนอเรื่องการใช้พยัญนะเพราะพยัญเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะคนรักคนลุมแล้วใช้ยังไงคนจะมาล่ะ
เดี๋ยว ครับผมนะ
ถ้าเกิดสมมติในกรณีน้องป๊อปคลี่ออกมาพยัญเนี่ยพ
ฮะ โทรมาได้นะฮะสงสัย
ยัญ อินแก้วอินคู่เนี่ยนะฮะ
อะไรก็โทรมาเลยนะครับ 18885830888
ครับผม
แล้วก็สงสัยอยากจะบูชาก็โทรมา 18007093079
ครับผม เนี่ยถ้าเป็นกรณีของผมเนี่ยนะฮะในการใช้พยัญ
เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ บูชานะฮะคุณบูชาไปแล้วถามว่าจะทำยังไงอาจารย์
นะ ครับผม ใช้ยังไงนะครับผม ถ้ากรณีมันเป็นสเปรย์อย่างเงี้ยเราก็นี่เลยสเปรย์ผมซะก่อนนี่ตามรูปต่างๆนี่หนึ่ง นี่1 2 3 4 5มีกลิ่นหอมทีเนี้ย
โอ้นี่เป็นน้ำหอมนะครับคุณผู้ชม
กลิ่นหอมเนี่ยที่เราต้องพรมก่อนเพราะอะไรมันแทนตัวเรา เวลาพยันจะพับอยู่ก็ดีนะฮะอยู่ที่ไหนก็ดีกลิ่นเนี่ยมันสามารถส่งกลิ่นไปได้แต่เขาไม่เห็นพยัน
แต่ตอนนี้หอมมาก
ใช่แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ว่าคาถาไปสิ
ครับอาจารย์ท่องยังไง
นะครับกลิ่น อย่างผมใช้ง่ายๆปิโยเทวมนุสสานังปิโยพมานมุตโมปิโยนาคาสุปานานังปินสียังนมามิหัง
ครับ
ก็คือคาถาของผมนี่จะทั้งเทวดาทั้งคนทั้งนาคทั้งอะไรนะต้องมารักเรา
อืม
ทั้งสามโลกนะครับผมทีนี้เนี่ยผ้ายันเนี่ยเขาก็มีคาถาเฉพาะ
อ๋อ
นะครับแต่ยาวหน่อยแต่ดี
ครับ
ดีกว่าคาถาที่ผมท่องอีก
อ่ะ
นะครับแต่ให้ไปพร้อมกับผ้ายัน นะครับแล้วทีนี้เนี่ยผ้ายันเนี่ยนะครับเราก็จะพับบางทีเราก็พับน้องป๊อบเดี๋ยวยังไงแสดงการพับให้เขาดูนะฮะ
อันนี้ฮะ ครับได้ครับ
นี่คือผ้ายันเนี่ยที่ใช้ในพุทธคุณในเรื่องของการ
อันนี้คือพระยัน
คนรักคนลุมล้อมเนี่ยใช้ยังไงเอาลองพับดูฮะพับกลับเข้าไปเหมือนเดิมฮะ
ครับนี่นะฮะพอจังหวะคือมันจะมี step ของมันอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็พับเราก็พับตามที่พับไว้ฮะ
ครับเอาหนึ่งฟื้บหนึ่งนะครับนะฮะสอง
พับไว้นะฮะ ครับผม
ฟื้บเข้ามานะครับ
ครับผม
สามนะครับ
แล้วก็พับเก็บ
แล้วก็สี่นะครับ
บางทีเราก็ใส่กระเป๋าฮะพกใส่ในตัวเรา
พอครบแล้วนะครับก็จะได้ประมาณเป็นผ้าเช็ดหน้า
นะฮะ หรือเล็กกว่านี้ก็ได้นะฮะ
หรือว่าจะพับอีกหนึ่งทบฟึบหรือว่าใส่กระเป๋าตังค์แฟบได้หมดเลยได้แค่นี้
ครับผม ครับครับพกเก็บเลย เป็นอย่างนี้หรือจะเลี่ยมก็ได้แล้วพกเก็บอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ ฟึ บได้เลยนะฮะ
ก็จะมีกลิ่นหอมจากผ้ายันออกมาก็ถือว่าผ้ายันก็จะมีกลิ่นหอมดึงดูดใจผู้คน
ใช่ ถูกต้อง
คนที่เกิดจะมานึกรักเราเนี่ยก็จะตามกลิ่นหอมมาก่อนที่เราก็เจรจาไปสิ
เดินผ่านปุ๊บ
นะฮะแต่จริงๆไอ้กลิ่นหอมที่มันจะส่งออกไปมันเป็นอานุภาพของผ้ายันที่มีมนต์คาถาเวทมนต์ต่างๆอยู่ในนี้ส่งออกไปด้วย
กลิ่น ครับ ใช่
นะครับฉะนั้นผ้ายันเนี้ยถึงแม้เราไม่ได้น้ำหอมเจิมเลยแค่ขึงผ้ายันในคนมองเห็นก็มาละถ้าผ้ายันส่งกลิ่นหอมออกไปอีกเนี่ยก็จะยิ่งมีอานุภาพมากขึ้นฉะนั้นผ้ายันพวกนี้เขาชอบของหอม
ถูก ครับ
นะครับก็คือพูดง่ายว่าถ้าแบบไม่มีแบบพ่นก็เอาแบบเจิมเนี่ยเอานิ้วเนี่ยครับแตะอย่างเงี้ยแตะมันแตะอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แตะไปที่รูปเนี่ยแตะไปที่รูปอย่างเงี้ยนะฮะแตะที่รูป
ถ้า อันนี้ในรูปแบบที่ไม่มีสเปรย์
นะฮะ อย่างนี้ ถ้ามีสเปรย์ก็ใช้มือแต้มเอานี่แหละแล้วก็อธิษฐานไปให้เป็นยังไง
ครับ
นะครับให้คนมารักมาลุมเนอะให้คนมาลุมมาหุ้มมาห้อม
มีอะไรบ้าง มาหุ้มห้อมลุมล้อม
นะครับ ลุมล้อมนะครับแล้วเราก็อธิษฐานไปผ้ายันเนี่ยก็จะมีอานุภาพ
นะครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผ้ายันอินแก้วอินคู่เสน่หาหรือผ้ายันม้าเสพนางเนี่ยเป็นผ้ายันที่ดีจริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ไหม
ครับ อะไรอาจารย์
ถึงก็เอาพระปิดตาไปด้วย10 องค์
อุ้ย
อ้าว
อีกแล้วครับท่าน
ก็จะได้จบไปมันจะได้พอแจกกันเดี๋ยวถ้าแจกก็จะเป็นปัญหา
เดี๋ยว บูชาคุณผู้ชมวันนี้นะฮะเฉพาะในวันนี้นะฮะโอ้โหเวลาเหลือเฟือ
ครับผม ครับผม
นะครับก็บูชาพยัญ10 ผืน
ครับ
รับพระปิตา10 องค์
ครับหรือถ้าเอาไม่ถึง10
โอ้โห
ผืนก็จะไหวไหมเนี่ย10 ผืนก็คงจะยากนะจะรวมกัน
10ผืนเยอะไปอาจารย์มีโปรอื่นไหม
เอา5 ผืนแล้วกัน
โอ้โหสุดยอดบูชาคุณผู้ชมโทรมาเลยนะฮะ 1800709 3079 แล้วก็ 18885830888 นะครับ
พยัญ 5ผืนแล้วพระปิดตาไป10องค์ดีไหม
วันนี้ 5ผืน5องค์พอแล้ว
5 องค์นะโอเคตกใจก็จะเป็นคนนั่นมีหน้าที่แจกเนี่ย
จ้ะ เอาไว้โปรใกล้ๆหมด
อ๋อเหรออ้าวพระปิดตา5องค์นะฮะต่อพระปิดต่อพยัญ5ผืนก็คือหมายความว่า1 ผืนได้1องค์ก็คือหมายความว่าคุณต้องเช่าพร้อมกัน5ผืนเอาไป5องค์
ผ้ายันนะโอ้โห แล้วต้องบอกว่าผ้ายันผืนนี้เนี่ยมีโค้ดหมดนะครับ
มีหมายเลขครับมี running นะครับไม่ใช่ว่าเราทำมาจำนวนมากมายเยอะแยะนะครับเราทำเนี่ยมีจำนวนชัดเจนมีหมายเลขมีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้นแล้วก็สิ้นสุดการจัดสร้างไปตั้งเป็นปีแล้ว
มีหมายเลขนะฮะ ครับ หมดแล้วเพราะว่า
จนผู้ปลุกเสกท่านได้มรณภาพไปแล้ว
ท่านไม่อยู่แล้วนะครับ
จึงกลายเป็นรุ่นเดียวของวัดปัจจุบันในเมืองไทยหากันมากแต่ไม่มีรายการเราก็จึงจัดมามีจำนวนไม่กี่สิบผืนนะนิดๆหน่อยๆแต่ทีนี้เบื้องต้นที่เราเอามาเนี่ย5ผืน10ผืนนี่แหละใครบูชาหมดแล้วก็หมดกันไป
ครับ หมดแล้ว
นะครับผมถือเป็นของดีเราจะไม่ให้มีมหาเศรษฐีเกิดขึ้นเยอะแยะฮะเดี๋ยวจะเกิดเป็นมหาอำนาจต่อสู้กันนะเราก็จะให้มีแค่จำนวนน้อย
ใช่เพราะว่า อ๋อ ให้เฉพาะคนที่แบบสนใจจริงๆอ่ะ
นะฮะ ครับแล้วส่วนพระปิดตาได้ไปมันจะดีตรงไหนก็ดีตรงที่มันจะเป็นของวิเศษของศักดิ์สิทธิ์ที่เราพกแล้วเนี่ยทำให้เราคิดอะไรก็สมความปรารถนาฉะนั้นในรอบรู้เรื่องของขลังของเราตอนนี้ครับวันนี้เราแนะนำเรื่องการใช้พยัญนะ
ครับ
แล้วก็ของเก่าของโบราณเขาก็มีนะฮะพยัญที่เก่าเป็นอายุเกือบ100 ปีก็มี
ยัน อืม
นะครับในวันนี้เราก็จะมานำเสนอกันอีกแต่ว่าในส่วนเบื้องต้นตรงพิธีการใช้นี่คือเป็นอย่างนี้โบราณใช้อย่างนี้
เอา วิธีการใช้ก็เป็นอย่างนี้
ครับผมโบราณใช้อย่างนี้
อ้าวแล้วเห็นอย่างนี้นะอาจารย์ขออภัยขออนุญาตอาจารย์สอบถาม
ครับ
คือปัจจุบันนี้น้ำหอมเขามี
ใช้กลิ่นอะไรก็ได้ที่เราชอบ
น้ำหอมเนี่ยมันมี
ทุกชนิดเลย
หาได้ง่ายปัจจุบัน
ครับผม
แล้วย้อนกลับไปเมื่ออดีตอาจารย์เขาไปเอาน้ำหอมที่ไหนกันมา
มันก็ถ้าเมืองนอกเขาก็จะมีน้ำหอมของฝรั่งเศส แต่ละคนก็จะมีกลิ่นเฉพาะถ้าได้กลิ่นนี้ก็เป็นคนนี้มาละ
อืม ถ้าเกิดยุคโบราณเลยเพราะว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นก็คือเป็นผ้ายันยุคโบราณมากนะฮะไม่ใช่ยุคโบราณธรรมดายุคโบราณมากมันก็เลย
ครับ ครับผม การยุคโบราณมากก็เป็น100 ปีในยุคนั้นเขาก็จะมีน้ำอบบ้านเรามันจะมีน้ำอบน้ำปรุง
อ๋อน้ำอบไทย
น้ำอบน้ำปรุงของไทยนะครับก็จะ
น้ำปรุงนี่เป็นไงผมได้ยินมานานแล้วนะ
มันก็ เป็นพวกเดียวกันนั่นแหละก็คือพูดง่ายว่าเอากลิ่นอันนู้นอันนี้อันนั้นมาอบรวมลงไปให้มันน้ำมันดูดซึมซับเข้าไป น้ำออกมาเหลืองใช่
อ๋อ คล้ายๆกับที่เราไปเวลาเราสงกรานต์เราสรงน้ำพระ
มันก็เป็นน้ำปรุง ครับมันก็จะมีน้ำอบน้ำปรุง 2อย่างนะครับผม
อืม
ก็คือมันก็พวกเดียวกันนั่นแหละกรรมวิธีคล้ายๆกัน
อืม
นะครับน้ำอบก็คือเอาภาชนะมาตั้งครอบแล้วก็อบ น้ำปรุงก็เหมือนกันเอานู่นเอานี่มาใส่กันแล้วก็มาอบ
ก็เหมือนนะปรุงกันอ๋อมันเลยชื่อสมัยก่อนเขาคิดง่ายเนอะ
เขาคิดง่ายๆก็เรียกกันนะก็มีน้ำหอมอย่างเงี้ย
น้ำอบน้ำปรุง
นะครับ
น้ำหอม
ใช่ไหมมันก็หอม
มะพร้าวน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ก็นั่นแหละตามนั้นฉะนั้นเนี่ยทางของฝรั่งเขาเรียกว่า perfume
อ่ะ perfume มันน้ำหอมใช่
ฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าก็คือ ในส่วนของหอมของทางนู้นก็มีทั้ง perfume และมีทั้งพวกกำยานที่จุดเป็นควันน่ะ
ครับ
ก็ใช้ได้คือหมายถึงของหอมอะไรก็ใช้ได้
อื
นะครับผมใช้ได้ทั้งนั้นในการที่จะนำมาแตะหรือมาเจิมมาจุนเจิมที่ผ้ายันฉะนั้นใครใช้ประหยัดผ้ายันก็สภาพดีหน่อยใครใช้ไม่ประหยัดก็พังเร็วหน่อย
ม พังเร็วพังเร็วก็คือ
เท่านั้นเอง
ก็พับห้อยคอได้แล้วก็เอา
ครับเยี่ยมได้พกไม่ต้องห้อยคอก็ได้พกใส่กระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อ
กระเป๋า เออ
นะครับเพราะห้อยคอเราสงวนที่ไว้สำหรับพระเครื่อง
อ๋อใช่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 
ซึ่งเราจะมีนำเสนอตั้งแต่พระกริ่งไปจนถึงอะไรมีตั้งเยอะแยะพระปิดตาของเรานะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวยันห้อยคอเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็สรุปเน้นกับท่านผู้ชมถ้าสงสัยก็โทรเข้ามาสอบถามร่วมพูดคุยในรายการได้นะครับผมผ้ายัน5ผืนพระปิดตาแจกไปด้วย 5 องค์
ถามได้นะจ๊ะ ห้าองค์นะฮะวันนี้พิเศษมากๆแล้ว
นะครับเฉพาะรายการผ้ายันอย่างเดียวเลยอย่างอื่นจะเช่า2ชิ้นก็ให้แค่องค์เดียว
ใช่เฉพาะพยัญอย่างเดียวนะครับพยัญม้าเสพนางหรือพยัญอินแก้ว
นะครับผม นะครับ
วันนี้พิเศษจริงๆสำหรับแฟนรายการทาง Patihan Channel
ครับผม
ใครที่ดูอยู่นะครับทาง TFN Box ก็ดีทางเคเบิลทีวีก็ดีนะครับนะฮะถ้าได้ยินผมแล้วได้ยินอาจารย์เอกแล้วอย่ารอช้า
ครับ ครับผม ครับ
ถ้ารอช้าโอกาสดีๆอย่างนี้หมดนะฮะ
ครับเพราะว่าเราไม่ได้มีเยอะแยะมีไม่กี่ผืน
ถูกต้องครับอาจารย์เอกก็บอกว่าเอามาไม่ถึง10ผืนมั้งของที่ผมเห็นนะ
นะครับผม ครับก็มีแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันจะมีมหาเศรษฐีเยอะเดี๋ยวขายดีทุกร้านทำยังไงล่ะ
หมด หมดแล้วหมดเลยนะครับ
นะครับผมฉะนั้นเนี่ยพยัญเนี่ยเรียกคนฮะเพื่อให้คนมารุมล้อม
ครับ
สถานที่ของท่านหรือตัวท่าน
ใช่
เมื่อมีคนมารุมมาล้อมแล้วเนี่ยก็จะเจรจาความใดก็เอาเถอะจะค้าจะขายก็คุยกันได้สตังค์นะฮะจะตกลงเรื่องอะไรก็คุยกันตกลงกันได้หรือจะคุยเรื่องความรักปฏิสัมพันธ์
อืม ก็ได้อาจารย์
ได้สิฮะ
คืออันนี้
ก็เขามารุมมาล้อมแล้วก็จะเจรจาเรื่องอะไรก็คุยไปสิ
ถ้าเป็นมาลุมเยอะไม่ไหวนะกลัว
แล้วก็ปกติเป็นอย่างนั้นจริงๆต้องเลือก ถึงเวลาที่ต้องเลือก
อืม อ๋อ
นะครับผมก็ต้องเลือกนะฮะ
คือเอาถาม
ครับผม
อย่างคนค้าขายแน่นอนถ้าเกิดบูชาไปเขาก็อยากให้คนเข้าร้านซื้อของ
ครับผม ใช่
อันนี้เป็นเรื่องปกติที่มันใช้และได้ผลมาแล้วเรามีการันตีกันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาบูชาไป
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
และอย่างนี้มันจะมีผลอะไรถ้าเป็นคนธรรมดา
พกไว้ก็จะมีลาภ ก็จะมีลาภถ้าทางโชคลาภเนี่ยนะก็จะมีลาภหมายว่าคนนั้นก็เมตตาให้นู่นคนนี้ก็เมตตาให้นี่ผู้ใหญ่จะรัก
มันอยู่ที่เราขอเขาปะ
อยู่ที่เราขออยู่ที่เราปรารถนา
อย่างสมมุติเราปรารถนาอยากจะได้ความรัก
นะครับผม ครับผม
ก็ได้ความรักมา
เพราะอะไรความรักก็ทีนี้พระปิดตาที่แจกให้ไปเพื่อความสำเร็จอันรวดเร็วเร่งลาภเร่งความสำเร็จ
อืม
ถึงต้องให้ไปเป็นโปรโมชั่นสุดท้ายแล้วไม่คิดสตังค์ด้วย
ยัน โอ้โห สุดยอดแล้วอาจารย์เอก
นะฮะแน่นอนไหมรายการของเราเดี๋ยวจะหาเปิดตัวมาไม่มีอะไรเลยมาเป็นเชลชวนชิมบ้านเราชอบพูดกันว่าเชลชวนชิมนะฮะก็คือไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่ดึงดูดหรือว่าเป็นสิ่งพิเศษ
สุดยอดแล้ว รายการ ต้องบอกว่ารายการเราเนี่ยใจดีมากๆคุณผู้ชม
นะฮะ ครับผม
นะฮะคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับนะคุณพ่อคุณแม่นะครับก็สามารถโทรมาบอกน้ำกันได้เด้อนะครับ
ครับ ครับคุยกันได้ครับผมสอบถามกันได้
นะฮะ 1888 583 0888แล้วก็
ครับ
1800 709 3079
นะฮะในสำหรับเรื่องของผ้ายันวิเศษนี่ต้องเรียกว่าผ้ายันวิเศษนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าทางภาคเหนือเนี่ยร้านที่เงียบๆแต่พอขึงผ้ายันขึ้นเนี่ยมีคนมาขนาดเป็นเพิงอยู่ข้างถนนน่ะ
ครับ โอ้โห ริมถนนเนี่ยนะอาจารย์
ไม่เคยมีใครแวะผ่านนะอยู่มานั่งคนมานั่งทานนู่นทานนี่ทานนั่นล้อมลุมกันไปหมด
โอ้โหแห่หุ้มลุมล้อมเลยนะ
มันเกิดขึ้นมาแล้ว ไอ้ตรงร้านเนี่ยปกติมันจะล้างผ่านไปกี่ทีก็ไม่มีคนไม่เคยเห็นเลย
อื ม
พอวันดีคืนดีพอผ่านงานวัดไปไม่กี่วันเอาผ้ายันไปขึงคนมานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้คนมหาศาล
ผมขับรถผ่านก็เห็นคนนั่งอยู่อย่างนั้นน่ะซึ่งปกติไม่เคยเกิดขึ้นแอบไปถามเขาแล้วก็แกล้งไปเขาขายเป็นร้านขายของชำเล็กๆเขาก็ถามว่าเป็นไงขายดีไหมเขาบอกขายดี
อืม ถามว่า อืม
แล้วก็ตัวก็แกล้งชี้ไปที่พยานอะไรอ่ะบอกโอ้โหพี่ถามเป็นคนที่200แล้วมั้ง
โอ้โห
แสดงว่ามีผล
อืม เรียกได้ว่าของ
ในเชิงสัญลักษณ์ถ้าเราพูดถึงพยัญเป็นเชิงสัญลักษณ์ก็คือว่าโอเคเป็นของขลังของวิเศษ
ครับ
ที่มีผลในการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสนใจ
ครับ
เป็นเชิงสัญลักษณ์พูดเชิงวิทยาศาสตร์นะ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้สนใจมากสนใจน้อยเนี่ยก็แล้วแต่สัญลักษณ์นั้นจะดึงดูดใจคนมากแค่ไหน
ครับ
พยัญนี้ผมยอมรับนะในเรื่องการดึงดูดใจคนเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ระดับสูงทีเดียว
โอ้คน เอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมกราบนะฮะถ้าผ้ายันผืนนี้ขึงในร้านใคร
ครับผม
ขึงในบ้านใครแล้วไม่มีคนถามนะฮะ
ครับผม ครับ
ส่งคืนมาเลย
ครับมีสิทธิ์นะครับผมไม่มีคนถามก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ตรงไหนรู้ไหมเขาอายม้วนเกิดความปฏิพัทธ์ในใจ
ถ้า อ๋อมา
นึกถึงเจ้าของพยัญทันทีทีนี้เนี่ยถ้าคนไหนอายเห็นพยัญแล้วอายเขาจะนึกถึงเจ้าของพยัญใครเนาะ
หมายถึงอะไรนะ
เอาเขาเป็นใครเนาะเจ้าของพยัญ
อ๋อจะไม่นึกถึงเจ้าของผ้ายัน
ถ้าเป็น ถ้าเกิดสมมติเป็นสาวกับหนุ่มก็ได้กันได้เรื่องกันแล้ว ใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้ในเชิงเจ้าชู้นั่นให้หนุ่มสาวไปใช้การเราพูดถึงทำ
ครับ หมายขายของ
ให้คนมาลุมมาล้อมเยอะๆแยะๆนะฮะ
ใช่ ติดหน้าตู้ก็ได้
ได้เลยนะครับนายเห็นให้มองเห็นนะ
นะครับโอ้โห ให้เขามองเห็นเท่านั้นแล้วเขาจะมาหาคุณ
ครับผม ครับ
นะฮะ
ให้มองเห็นไกลๆเดินเข้ามาดูแล้ว
อะไร
อะไร
อ่ะ <laughs> ประโยชน์ยังมีประโยชน์นี่
อ่ะ
what นี่
ว่าอะไร
ฝรั่งงงฝรั่งงง
มันคืออะไรงงแน่นอนแล้วจริงๆอ่ะ
เออ
ฝรั่งอ่ะตัวเก็บพยัญแบบนี้เลยนะ
อะไรอาจารย์
เขาชอบมากแต่หาไม่ได้
อืม
คือปกติมันก็เป็นรูปวาดธรรมดาแต่มันไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ของปลุกเสกอย่างนี้อันนี้คือของที่ปลุกเสกทำมาดีแล้วนะฮะแล้วก็
ครับ
ข่าวสร้างหอฉันนั่นแหละ
อ
ก็พูดืง่ายพยัญช่วยทำมาหากินนะ
ม นะฮะหอฉันก็สำเร็จแล้ว
อันนี้สงฆ์คราวเดียวเสร็จแล้วเรียบร้อยพระสงฆ์นั่งฉันแล้วปัจจุบันนี้ฉลองไปแล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพ
ครับ โอ้อยู่
นะครับฉะนั้นเนี่ยก็จึง
มีกินไม่อดนะ
มีกินไม่อดมันก็คือออกมาในคราวเดียวกับวัวธนูนั่นแหละ
ครับ
นะครับวัดเดียวกันครูบาอาจารย์เดียวกันฉะนั้นวัวธนูถ้าจะเน้นโชคลาภพออยากได้เงินเป็นล้านเนี่ยต้องเอาวัวเงินวัวทองไปนะ
อื ม บัวทอง ครับ
ครับมิลเลียนนี่เป็นไปได้นะครับผม
อ
นะคืรับก็เอาไปพกติดตัวกันหรือว่าเอาไปเลี่ยมเมื่อวานนี้ทีมงานก็มีหลายท่านนะสั่งวัวธนูไปแล้วก็จะเลี่ยมอย่างไรทีมงานก็มาถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกเลี่ยมอย่างนี้หันหน้าอย่างนี้คือต้องบอกหมดให้เหมาะสมไปเลี่ยมกลับข้างกันแล้วมันจะสวยได้ยังไงใช่ไหมล่ะฉะนั้นต้องเลี่ยมให้พร้อมใช้
ม ครับ งานเข้านะครับ ครับ
งั้นวัวธนูก็พกง่ายนะฮะถ้าในส่วนของเรื่องของวัตถุมงคลของเราในช่วงรอบรู้เรื่องของขลังนี้ก็เต็มที่นะฮะ
นะฮะ เต็มที่เลยนะวันนี้ผมต้องบอกว่ารู้ผ้ายันรู้จักกันผ้ายันแบบเต็มที่เลยแล้ววิธีใช้ด้วยเราก็มีการบอกเรื่อยๆเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมในช่วงหน้าได้
ผ้ายันนะฮะ ครับผม ครับผม ครับผม
1885830 888 แล้วก็ 18007093 079 แต่ตอนนี้ขออนุญาตพักสักครู่ครับ
ครับ ครับผม